สวัสดีค่ะ ครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นโดยสาวแซ่บไซตามะและก็อบลุงนะคะ วันนี้พวกเราจะพาเพื่อนๆมาชมบ้านเมืองคนญี่ปุ่นนะคะ เราอยู่กันที่จังหวัดโทชิกิเมืองซาโนะนะคะ แล้วก็ด้านหลังของสาวแซ่บก็คืออีออนนะคะ เป็นห้างที่อยู่ภายในชุมชน แต่ว่าวันนี้เราคงไม่พาเดินเข้าไปในห้างเนาะแต่ว่าจะพาเพื่อนๆไปดูว่าบรรยากาศรอบๆของเมืองนี้เป็นยังไงนะคะ แล้วก็จะเจออะไรบ้างไปดูกันในคลิปเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ข้ามถนนนะคะ มาอีกฝั่งหนึ่งของห้างอีออนนะ ซึ่งตรงนี้มันก็เป็นถนนใหญ่เนาะ แล้วก็รถก็ค่อนข้างเยอะนะคะ อย่างสมมติว่าถ้าคนในชุมชนวันเสาร์อาทิตย์นี้เราจะมาเดินเล่นที่ห้างอีออนนะ ก็ถ้าขับรถมารถก็จะติดมากเลยทีเดียว แต่ถ้าเดินมาก็เดินมาได้เหมือนกัน ก็มีแบบทางม้าลายให้เราข้ามนะคะ จะเห็นว่าทางด้านขวามือของสาวแซ่บนะที่เพื่อนๆเห็นอยู่ฝั่งตรงข้ามเนี้ย อันนี้ก็เป็นร้านอาหารนะคะ ชื่อว่ายาโยอิ น่าจะเป็นเครือเดียวกับที่เมืองไทย ร้านนี้เขาก็มีเมนูภาษาไทยด้วยนะคะ เป็นอาหารแบบเซตเนาะ เป็นชุดๆ เผื่อถ้าใครมาญี่ปุ่นก็มาลองทานได้นะคะ นี่เราก็เดินมา ฝั่งตรงข้ามห้าง อันนี้ไม่มีทางม้าลาย เราข้ามถนนก็ต้องดูแลตัวเองนะคะ นอกจากร้านที่ช้อปปิ้งภายในห้างแล้วเนี่ย ก็ยังมีร้านค้าที่อยู่ด้านข้างนะคะ ซ้ายและขวา ให้เพื่อนๆได้ ดูนะคะ ด้านขวามือก็คือร้านไรออนนะคะ ไรออนนี่ก็คือเป็นร้านขายเสื้อผ้านะคะ ทั่วๆไป ทั้งวัยรุ่นนะคะ ผู้ชายผู้หญิง มีหลากหลายสไตล์ วันนี้แดดร้อนนิดนึงนะคะ อันนี้ก็ เป็นโรงเรียนสอนเต้นนะคะ Dance Studio Hip Hop Jazz นะคะ ก็ มีทั้ง อะไรอะโยคะก็มี นะคะ ก็ถือว่ามันเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งเนาะ คนญี่ปุ่นเขาก็ชอบเต้นกันนะ บางทีเราอาจจะเห็นแบบตาม festival นะคะ ในสมัยก่อนเนี่ยช่วงซัมเมอร์มันจะมีพวกงานอีเวนต์เยอะนะ ก็จะมีกลุ่มของคนญี่ปุ่นที่เขาชอบเต้นฮูลาฮูลาเต้นสไตล์ฮาวายอย่างเงี้ยเขาก็มาจับกลุ่มกันแล้วก็โชว์นะคะ อย่างอันนี้โรงเรียนปิดนะคะ Dance Studio มีคลาสโยคะด้วยนะคะ เนี่ยนะคะ เนื่องจากถนนเส้นนี้อยู่หน้าห้างเนาะ แล้วก็เป็นห้างอีออนขนาดใหญ่ของเมืองซาโนะนะคะ ก็ทำให้รถติด ก็เพิ่งเคยเห็นญี่ปุ่นรถติดนะ ก็ต้องมาดูที่เมืองนี้ ส่วนด้านซ้ายมือ อันนี้ก็คือเขากำลังรื้อถอนอาคารนะคะ คิดว่าน่าจะสร้างใหม่ก็มารื้อถอนอันเก่าก่อน ขนาดรื้อถอนยังเป็นระเบียบเลย แต่ก่อนแบบเป็นร้านเค้กเนาะเขาก็มารื้อถอนนะคะ อันนี้นะคะป้ายแดงๆร้านที่เพื่อนๆเห็นนะคะร้านยามายะนะคะก็เป็นร้านที่ขายพวกเครื่องดื่มต่างๆนะคะรวมถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยนะก็มักจะมีซูเปอร์แบบนี้นะคะที่ขายเครื่องดื่มโดยเฉพาะนะแถวบ้านเราก็มีนะคะก็ไม่คิดว่าจะมาเจอที่โทชิกิเหมือนกันแสดงว่าเป็นร้านใหญ่เนาะ นี่นะคะก็ใช่ว่าที่ญี่ปุ่นจะไม่มีขยะเนาะอันนี้เราเดินมาเจอโดยบังเอิญนะคะเป็นพื้นที่ที่อยู่บริเวณริมทางเดินนะคะอ่ะ ก็เห็นต้นไม้เนี่ยแบบรกรุงรังนิดนึงแล้วก็มีขยะนะอันนี้เข้าใจว่าอาจจะยังไม่ถึงรอบเก็บนะคะ หรือเขาปล่อยไว้อย่างนี้ <laughs> แล้วเรามาเจอก่อนอะไรเนี้ยค่ะ นี่ตามถนนหนทางนี่ไม่ต้องกลัวนะคะใครกระหายน้ำก็สามารถซื้อน้ำได้เพราะว่ามีตู้กดน้ำให้นะคะ
ทิ้งติดเลย
ใช่ นี่นะคะก็ใช่ว่าคนญี่ปุ่นจะทำตามระเบียบซะทุกอย่างนะคะถ้าเป็นแก้วน้ำลักษณะนี้ก็มันมาทิ้งที่นี่ไม่ได้นะคะจริงๆคือต้องไปทิ้งขยะอีกประเภทหนึ่ง
อืม
นะคะแล้วก็
มันต้องมาจากตู้พวกนี้
ใช่สิ่งที่ทิ้งก็คือจะต้องเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะเป็น ขวดเป็นน้ำเป็นกระป๋องนะคะที่กดมาจากตู้นะคะอันนี้ก็น่าจะเป็น Resident เนาะ Garden Palace นะคะ ก็เป็น Resident Style คิดว่าไม่ใหม่ <laughs> คิดว่าน่าจะเก่านะคะ มี3ชั้นเล็กๆมีที่จอดรถให้ อันนี้ก็เป็นร้านตัดผมนะคะ คนละ 1,000 เยนนะหรืออีกแบรนด์หนึ่ง Quick Cut คล้ายๆกันนะคะ ก็ส่วนใหญ่จะอยู่ตามในชุมชนนี่แล้วก็มีบริษัทจัดหาบ้านด้วยนะคะฟูโดซังซึ่งเรามักจะเจอบ่อยๆเนาะเขาก็จะมีแปลนบ้านเนี่ยเอามาติดเอาไว้ที่หน้าร้านนะคะเผื่อว่าเรากำลังมองหาที่พักอยู่นะคะ ก็เป็นที่อยู่อาศัยเขาก็จะมีแบบแปลนแบบฟอร์ให้ดูมีราคานะคะว่าเช่าเดือนละเท่าไหร่ที่ตั้งอยู่ตรงไหนไกลจากสถานีไหม ไซส์เป็นยังไงนะคะ ด้วยพื้นที่ที่เรามาเนี่ยอันนี้อยู่ที่จังหวัดโทชิงิเนาะราคาก็จะถูกหน่อยไม่แพงมากนะคะ อย่างหลังนี้เนาะ เท่าไหร่นะคะ 35,000 เยนถือว่าถูกเลยทีเดียว นะคะ ก็ราคาค่าเช่าก็ขึ้นอยู่กับ location ที่เราอยู่ นี่นะคะอันนี้ก็เป็นบริษัทสร้างบ้านเนาะรับสร้างบ้านเลยแหละ Stay Home นะคะ ก็มีแบบแปลนมีบ้านหลายๆอย่างนะคะให้เราเลือกดู แถวนี้คลินิกเยอะนะ ซ้ายมือเราก็เป็นคลินิกเหมือนกัน แต่ว่าวันนี้คลินิกปิด เราก็มักจะเห็น ไม่ค่อยเห็นดีกว่า ไม่ค่อยเห็นบรรยากาศอะไรแบบนี้นะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศใหม่ๆกันบ้างนะคะ อย่างทางด้านขวามือนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นอันนี้ก็เป็นร้านคลีนนิ่งนะ ร้านรับซักเสื้อผ้า คนญี่ปุ่นบางคนก็คืออยู่คนเดียวอ่ะ แบบไม่มีแม่บ้านเนาะ ก็เอาเสื้อผ้ามาซักที่นี่ก็ได้นะคะ อย่างเสื้อเชิ้ตทำงานเนี่ยซักเขาคิดค่าซักตัวละ 99 เยน แต่เขาก็จะมีวันกำหนดนะ อย่างเอามาทุกวันพฤหัสอย่างเงี้ยก็จะได้ราคาถูก ก็บ้านไหนไม่มีแม่บ้านช่วยดูแลก็ต้องเอามาพึ่งร้านแบบนี้นะคะ นี่ซ้ายมือนะคะก็เป็นร้านลอสันนะคะ ร้านลอสันร้านนี้ที่โลโก้เพื่อนๆจะเห็น มีรูปผักเนาะ ยาไซกับยาไซแปลว่าผักนะ แล้วก็มีกุดาโมโนะก็คือผลไม้นะคะ หมายความว่าในสาขานี้ไม่ได้มีขายแค่ขนม มีของสดด้วยก็คือมีผักกับผลไม้จำหน่ายด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ในบริเวณโซนหมู่บ้านนะ ซึ่งไม่ค่อยเห็นอะไรแบบนี้สักเท่าไหร่ในแถบ area ที่เราอยู่นะคะ คิดว่าย่านนี้ก็เป็นย่านหมู่บ้านคนรวยเลยนะคะ เขาก็จะมีพื้นที่ส่วนกลางเป็นคล้ายๆกับสนามนะคะ ก็มีอุปกรณ์ของเด็กเล่นนะ ให้เด็กมาแบบเล่นได้ ผู้ใหญ่ก็มาเดินออกกำลังกายได้นะคะ ก็ถือว่าดีเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็สังเกตบ้านแต่ละหลังก็ค่อนข้างใหญ่นะคะ มีรั้วรอบขอบชิด แล้วก็ดีไซน์แต่ละหลังเนี่ยไม่เหมือนกัน ที่สำคัญนะคะ เขาก็มีห้องน้ำไว้ให้บริการด้วยนะคะ จะเห็นว่า ไม่รู้ล็อกหรือเปล่านะ ห้องน้ำไม่ล็อกด้วยนะคะ ก็สามารถมาใช้บริการได้ อันนี้เป็นห้องน้ำสำหรับ เอาไว้เผื่อสำหรับคนที่มีรถเข็นนะคะ ผู้ชายผู้หญิงใช้ร่วมกันได้ ก็จะมีโถสำหรับผู้ชาย แล้วก็มีโถนั่งนะคะ มีอ่างล้างมือให้ แล้วก็มีปุ่มฉุกเฉินด้วยนะ เผื่อบางทีแบบ เราเข้ามาแล้วเกิดอุบัติเหตุอาจจะลื่นล้มหรือว่าผู้พิการนี้ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ก็กดปุ่มนะคะ หน้าห้องน้ำเขาก็จะมีสัญญาณหวอนะ เอาไว้ให้ ถือว่าดีเลยทีเดียว อันนี้เป็นห้องน้ำสาธารณะแต่ว่าสะอาดนะคะ นอกจากนี้ <laughs> อันนี้เดี๋ยวต้องพูดก่อนนะ เพราะว่าเวลาเราถ่ายหลายๆคลิปเนี่ยเพื่อนๆอาจจะบอก เอ้ยไม่ใส่หน้ากากอนามัยหรอ หรือยังไง เนื่องจากตอนนี้นะคะ เราอยู่ในเขาเรียกอะไรอะที่โล่งที่มันโฟลว์อากาศได้ดี แล้วก็ไม่ได้อยู่ในคนหนาแน่นนะ เราก็เลยไม่ได้สวมหน้ากากอนามัย แต่ว่าถ้าเราเดินเข้าไปในเขตชุมชน เราก็จะสวมหน้ากากอนามัย ซึ่งหน้ากากอนามัยเราก็ถือติดตัวอยู่ตลอดนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับความห่วงใยของเพื่อนๆที่ส่งมาให้ด้วยเนาะ ก็ยังไงพวกเราก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุดอยู่แล้ว เพราะว่าไม่อย่างนั้นเราจะไม่สามารถมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูได้นะคะ ก็อันนี้ชี้แจงกันก่อนนะ ตามสวนสาธารณะนะ เพื่อนๆอาจจะเห็น คล้ายๆกับเขาเรียกอะไรอะก๊อกน้ำนะ ถ้าเป็นก๊อกน้ำแนวตั้งแบบนี้เวลาเราเปิด อันนี้เราสามารถกินได้นะคะ โดยมากนะ แต่ถ้ากินไม่ได้เขาก็จะติดป้ายเอาไว้ว่าห้ามกินนะคะ นี่นะคะ กินให้ดู รสไม่เฝื่อน กินได้จริงๆ ส่วนก๊อกน้ำอันนี้นะคะ ก็เอาไว้ล้างมือล้างเท้านะคะ เอาไว้ชำระล้าง เขาก็จะแบ่ง2ส่วนเนาะ นี่นะคะ จะให้เพื่อนๆดู อันนี้เป็นบ้านนะ ก็เป็นดีไซน์โมเดิร์นมากๆเลย มีรั้วรอบขอบชิด มีที่จอดรถกันแดดนะคะ คิดว่าเป็นบ้านของคนมีสตางค์ในญี่ปุ่นนะคะ ก็ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียว เผื่อเก็บไปเป็นไอเดียนะคะ ในหมู่บ้านนี้ชุมชนนี้เชื่อว่าเป็นหมู่บ้านของคนมีเงินนิดนึงนะ เพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างใหญ่มากนะคะ นี่นะคะก็เป็นที่จอดรถนะ เราจะไม่ค่อยเห็นคนญี่ปุ่นเนี่ยจอดรถแล้วก็คลุมผ้าที่รถมากนักสักเท่าไหร่นะคะ ซึ่งรถคันนี้เชื่อว่าเจ้าของคงจะหวงแน่ๆเลย น่าจะเป็นรถสปอร์ตด้วยนะคะ ก็มีการคลุมผ้าอย่างดีเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในบริเวณหมู่บ้านที่พวกเรามาเดินกันนะ นอกจากบ้านสวยงามแล้วเนี่ย เขายังมี area ในการปลูกผักสวนครัวด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นการเขาเรียกอะไรอ่ะ ใช้ชีวิตแบบไลฟ์สไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นจริงๆนะคะ ให้เพื่อนๆดูเนาะ ส่วนบ้านสีน้ำตาลที่เพื่อนๆเห็นนะคะ อันนี้ก็เป็นบ้านอีกหลังหนึ่ง เชื่อว่าด้านในน่าจะยังไม่มีคนอยู่นะ คิดว่าเพิ่งสร้างเลยแหละ ก็ดูแปลกตาไปมากเลยทีเดียว คือจะเก่าก็ไม่เก่า จะใหม่ก็ไม่ใหม่นะคะ ใช้ไม้แล้วก็สีดำมาสลับเนาะ ก็ดูสวยคลาสสิกไปอีกแบบหนึ่ง ชุมชนนี้ส่วนใหญ่เป็นบ้านหลังใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ค่อยเห็นบ้านหลังเล็กเนาะ แล้วก็บ้านแต่ละหลังเนี่ยก็มีรถหลายคัน คิดว่าน่าจะเป็นครอบครัวใหญ่นะคะ ดูไม่อึดอัดดี นี่อย่างบ้านหลังนี้มีรถ5คันนะคะ นี่นะคะไม่น่าเชื่อว่าใจกลางชุมชนนะ แล้วก็อยู่บริเวณที่อยู่อาศัยเนี่ย ที่ญี่ปุ่นเขาก็มีหลุมฝังศพนะคะ หรือว่าโอฮากะ อยู่ตรงใจกลาง แต่ว่าก็แวดล้อมไปด้วยบ้านคนนะคะ ก็แปลกดี นอกจากนี้นะคะ ข้างๆหลุมฝังศพเนี่ยก็ยังมีร้านทำผมนะ แฮร์ซาลอนเล็กๆมาตั้งด้วย อาจจะเป็นเพราะว่าคนญี่ปุ่นไม่ค่อยเชื่อเรื่อง เขาเรียกอะไรฮวงจุ้ยอะไรสักเท่าไหร่เนาะ ถ้าเป็นคนไทยก็อาจจะต้องคิดเยอะนิดนึงนะคะ ก็แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ นี่นะคะ ด้วยพื้นที่ที่ค่อนข้างจำกัดเนาะคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่เวลาฝังศพอะค่ะเขาก็จะเผาแล้วก็เก็บเพียงเถ้ากระดูกนะคะคล้ายๆกับคนไทย อันนี้เป็น hair salon มินินะคะร้านใหม่เชียวดู modern มากๆเลย ก็มาอยู่ในชุมชนนะคะที่มีโซนบ้านเดี่ยวด้วยแล้วก็เป็นอพาร์ตเมนต์ด้วยนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นชุมชนที่อยู่อาศัยเนาะ บรรยากาศแบบนี้เราไม่ค่อยเห็นแถวแถวบ้านที่เราอยู่ที่ไซตามะมากนักสักเท่าไหร่นะคะ ถนนค่อนข้างกว้าง แล้วก็บ้านแต่ละหลังค่อนข้างใหญ่มีพื้นที่ส่วนตัวนะคะดีไซน์แต่ละหลังก็ไม่เหมือนกัน แล้วแต่ความชอบเลย โดยเฉพาะหลังนี้นะคะที่เพื่อนๆเห็นอยู่ ก็ดีไซน์มีความเป็นยุโรปนิดนึงเนาะ นี่นะคะนี่ขนาดเรามาเดินในหมู่บ้านนะก็ยังได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์แว้นนะไม่รู้เพื่อนๆจะได้ยินไหม จะบอกว่าหมู่บ้านโซนนี้แบบสวยมากแล้วก็มันให้บรรยากาศไม่อึดอัดเลยนะคะ ทำให้เรารู้สึกว่าอยากอยู่เนาะอยากมาอยู่จัง นี่นะคะที่เพื่อนๆกำลังเห็นนะอันนี้ก็คือเป็น Love Hotel นะคะหรือว่าเป็นโรงแรมแบบชั่วคราวนะคะที่สามารถเข้ามาพักผ่อนได้เขาก็มีเป็นรายชั่วโมงหรือว่าจะค้างคืนก็ได้นะคะส่วนตัวยังไม่เคยใช้บริการนะใครเคยเข้าไปใช้บริการเราก็มาเล่าให้ฟังบ้างนะคะเผื่อบางทีแบบมีเหตุจำเป็นต้องพักอย่างเช่นขับรถต่อไม่ไหวไกลมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
นี่เข้ามา
อ๋อนี่มีราคานะคะ มี วันธรรมดากับวัน เสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนะคะเขาไม่ได้บอกราคาแหละ ก็แค่บอกเฉยๆว่าเช็คอินเมื่อไหร่เช็คเอาท์เมื่อไหร่นะคะ โดยมากก็3ชั่วโมงขึ้นไปที่สำคัญก็คือต้องอายุ18ปีขึ้นไปนะคะถึงจะใช้บริการได้เพราะฉะนั้นไม่เหมาะกับ ครอบครัวที่มีเด็กนะคะ สำหรับโรงแรม Love Hotel ที่นี่นะคะก็สามารถนำรถขับเข้าไปจอดด้านในได้เลยนะคะ ก็จะมีป้ายนะคะปิดป้ายทะเบียนเอาไว้นะคะ
ปิดป้ายทะเบียนด้วย
ค่ะตอนนี้เราก็มาเดินในแถบติดถนนใหญ่แล้วนะคะซึ่งเมืองนี้เมืองซาโน่นะเขาก็รถติดมากๆเลยเพื่อนๆจะเห็นนิโตรินะคะป้ายสีเขียวๆเนี่ยอยู่ทางด้านซ้ายมือนะนิโตริคืออะไรนิโตรินี่คือเป็นร้านขายเฟอร์นิเจอร์นะคะแบรนด์สัญชาติญี่ปุ่นที่มีเฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ต่างๆภายในบ้านจำหน่ายนะคะแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างเนี่ยส่วนใหญ่ออกแบบมาเพื่อ เน้นฟังก์ชันการใช้งานสไตล์ญี่ปุ่นนะ บางอย่างแบบเล็กมากเหมาะกับบ้านญี่ปุ่นสุดๆนะคะ เผื่อว่าถ้าใครชอบแนวมินิมอลก็มาดูที่นิโตริได้ค่ะ อันนี้นะคะก็ให้เพื่อนๆดูในระหว่างที่รถติดนะ เราก็เดินชมรถแต่งสวยๆเพลินๆนะคะ ซึ่งที่ญี่ปุ่นเขาก็แต่งรถเหมือนกันนะ โดยเฉพาะวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์นะคะ เราก็มักจะเห็นรถแต่งสวยๆออกมาขับตามถนนนะคะ เผื่อว่าใครกำลังหาไอเดียไปแต่งรถของตัวเองก็มาดูได้ค่ะ อันนี้เพิ่งเห็นนะให้อบลุงดูนิดนึง เห็นป้ายอันนี้นะคะ เขา
อืม
มีที่ชาร์จไฟสำหรับรถที่ใช้ไฟฟ้านะคะ โดยมากตามพวกห้างสรรพสินค้าเนาะ หรือว่า convenience store ส่วนใหญ่เขาก็จะมีบริการชาร์จไฟนะคะ มีเขาเรียกอะไร มีปลั๊กชาร์จให้เนาะ ก็สะดวกมากมาย นี่อันนี้เดี๋ยวให้อบลุงดูที่จอดรถนิดนึงนะคะ ที่จอดรถแล้วก็มีตัวคันจินะ ตัวนี้เขาจะเขียนว่า K นะคะ ตัวนี้นะคะเขาจะเขียนว่า K เอาไว้จอดสำหรับรถที่เป็น K car เท่านั้นนะคะ รถธรรมดาไม่สามารถจอดได้นะ ก็ถือว่าค่อนข้างสะดวกเลยทีเดียว ทำออกมาเพื่อเอาใจคนขับ K car นะคะ ซึ่งมักจะมีตามห้างสรรพสินค้าซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เขาก็จะเขียนคำว่า K เอาไว้ ถ้าใครดูคลิปรถ K car เนี่ย ก็คงจะจำได้ที่แม่โบบอกนะ ความสะดวกของคนใช้รถ K car ก็คือมีที่จอดรถให้ค่ะ ก็ถ้าใครยังไม่ได้ดูเรื่อง K car แล้วก็สนใจเกี่ยวกับเรื่องรถ K car นะคะ เพื่อนๆสามารถตามไปดูคลิปที่เราถ่ายเอาไว้แล้วได้นะคะ ดูย้อนหลังค่ะ นี่นะคะตามต่างจังหวัดเนาะริมทางถนนเนี่ยเราก็มักจะเจอกับร้านที่ขายรถมือสองนะคะ ซึ่งรถมือสองที่ญี่ปุ่นเนี่ย มีจำหน่ายทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อนะคะ โดยมากเขาก็จะเขียนราคาไว้ที่หน้ารถนะ อย่างคันนี้เท่าไหร่นะอบลุง
80,000เอ้ย800,000
อย่างคันนี้นะคะ 800,000 เยนนะคะ ก็เป็นอะไรอะยี่ห้อ ลาพินใช่ไหมหรือว่าเลอแปง <laughs> เราอ่านว่าลาพินนะ
อืม
ก็น่ารักดีนะคะ สภาพก็ค่อนข้างใหม่นะโดยมาก จริงๆเราก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับรถมือสองไว้แล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถไปย้อนดูได้นะคะ อันนี้ก็มีทั้งเคคาเนี่ยแถบนี้เคคาทั้งนั้นเลยนะคะ ก็เป็นรถมือสองที่เอามาขาย Suzuki Hustler นะ อันนี้ขายแล้ว โอ้ แถบนี้ขายแล้วนะคะ อยากให้เพื่อนๆดูนะคะ Lexus ก็มี บริษัทนี้ชื่อว่า KQ ใช่ไหม KU ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว นี่ก็เขาเปิดประตูหลังนะคะ เพื่อระบายความร้อนของรถที่จอดคาไว้นะ ก็ให้ดูสภาพข้างในถ้าดูโดยแบบสแกนนะ <laughs> ค่อนข้างสะอาดแล้วก็ค่อนข้างใหม่เลยนะ รถบางคันก็มีพลาสติกมาคลุมแบบมาคลุมรถให้ด้วยนะคะ เนี่ยนะคะ ก็อย่างสมมุติตอนเรามาดูรถเราก็ดูได้ทุกซอกทุกมุมนะ ก็คิดว่าน่าจะคล้ายๆกับที่เมืองไทยเหมือนกันนะคะ อย่างคันนี้เป็น Honda Freed หรือเปล่าไม่แน่ใจ Freed หรือ Fit มองไม่เห็นแบรนด์เป็นไฮบริดนะ นิสสันโนตก็มีนะคะ นี่นะคะก็มาดูทางด้านหน้ากันบ้างนะเขาส่วนใหญ่รถมือสองที่ญี่ปุ่นเขาก็จะเขียนราคาไว้เลยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเราก็ดูได้ตามสภาพตามความชอบนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากดูรายละเอียดแบบเยอะๆเกี่ยวกับไอเดียการซื้อรถมือสองสามารถย้อนไปดูคลิปที่เราเคยถ่ายเอาไว้แล้วนะคะ ก็มีลงไว้ให้ดูนะคะ มาต่อกันที่ริมถนนใหญ่นะคะ ตามริมถนนใหญ่เนี่ยนอกจากจะมีร้านเฟอร์นิเจอร์ร้านรถมือสองแล้วเนี่ยก็จะมีเป็นร้านอาหารนะคะ อย่างข้างหน้าเรานี้ก็เป็นยากินิกุนะคะ เป็นร้านปิ้งย่างเนาะ ไทริกุ โชกุโดนะคะ ถ้าถามว่าเราเคยกินไหมเราไม่เคยกินค่ะ <laughs> ยังไม่เคยมาลองแบรนด์นี้นะ ก็มาเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆดูนะคะ โอ้ร้านขายรถมือสองมีเยอะเลยทีเดียวนะคะ อันนี้ก็เป็นแบรนด์
ถูกมาก
Auto Garden นะคะ
60,000 กว่าบาท
สำหรับรถคันนี้นะ Honda Fit หรือเปล่า คันละเท่าไหร่นะอบลุง
น่าจะ60,000 นิดๆนะครับ 70,000
60,000 บาทเหรอ
200,000 เยน
200,000 เยนนะคะหรือประมาณ
250,000 เยนก็ 7-8 หมื่นนะ
7-8 หมื่นบาท ถือว่าถูกนะเนี่ย
นี่เป็นรุ่นฟิตโต ก็แจ๊สนะ
ใช่ Honda Fit หรือว่า Honda Jazz นะคะ หรือว่า Benz คันนี้เท่าไหร่อบลุง
โอ้เบนซ์ 150,000
150,000 บาท
แสน
150,000 บาทนะคะ
เข้าไปดู
อ๋อร้านนี้ก็รถจะไม่เยอะเท่ากับ ร้านเมื่อกี้นะคะ แต่ว่ามีรถ หลายๆแบรนด์นะคะ อย่างอันนี้เป็น Benz นะ อันนี้ Honda Fit ใหม่เลยอะข้างใน อันนี้น่าจะเป็น Honda Freed หรือเปล่า
แสนกว่าบาท
อย่างอันนี้นะคะเป็น BM นะคะ BMW ราคาประมาณแสนกว่าบาทนะคะ BM 320i นะคะ 350,000 เยนก็ประมาณแสนกว่าบาท อบลุงเขาติดใจเบนซ์นะคะ โอ้พวงมาลัยซ้ายนะเนี้ย คันนี้เป็นพวงมาลัยซ้าย ยูคานะคะ
ไม่60,000กว่าบาทเอง
อันนี้ก็ BMW 118i นะคะ ราคา 270,000 เยนก็ประมาณเท่าไหร่
70-80,000
7-8 หมื่นบาทนะคะ ก็ ราคาถูกกว่าเคคา <laughs> ราคาถูกกว่าเคคา นี่นะคะ นอกจากจะมีห้างอีออนแล้วนะ ที่เมืองซาโน่เนี่ย ฝั่งตรงข้ามถนนก็ยังเป็น outlet นะคะ ก็เป็น premium outlet ที่ใหญ่เลยทีเดียวนะคะ ในเมืองจังหวัดโทชิงินะคะ ตอนนี้เราก็ไหนๆมาแล้วก็เลยกะว่าเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินชมกัน ให้ทั่วถึงนะคะสำหรับคลิป outlet เดี๋ยวขออนุญาตแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะคะ
หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ